คุณหมอปวดหัว
เฮา เฮา
คนไข้ครับ
เฮา
ไปเอาชุดคุณหมอจากโรงพยาบาลที่ไหนมาใส่ครับ
อีนั่นอีนั่น
เงียบ
เฮาเฮา
พวกคุณทุกคนเป็นบ้าอะไรไปแล้วเนี่ย
นั่นเป็นบ้าเหมือนเราเลย <laughs> คุณหมอเป็นบ้าเหมือนเราเลย
ใช่
เออ
เออ
เด็กหญิงโบ
เย่
ค่ะค่ะค่ะ
บอกครูมาสิ บอกหมอมา
ค่ะ เออตตต
หมอเป็น
ต
บอกหมอมา
บ้าหรือเปล่า
ตตต
ที่หมอสอนไปอ่ะไม่จำหรือไงไปเอาชุดพยาบาลของพี่ๆเขามาใส่ทำไมไปเอามาได้ยังไง
ค่ะ ก็ อ๋อก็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 เห็นเขาถอถอถอซักอยู่ตรงนั้นค่ะ ก็ยืมยืมยืมมา แค่ขอยืมมาค่ะ
เอามาทั้งสองคนเลยเหรอ
ก็ก็ค่ะค่ะค่ะ
ต่อไปอย่าทำอย่างนี้อีกนะครับ
ไม่ไม่ทำก็ไม่
กินยาแล้วก็ไปนอนอยู่ข้างบน
ค่ะค่ะค่ะ
เข้าใจไหมครับ
เข้าใจก็ได้ค่ะ
เนี่ยถ้าเกิดว่าคนเข้าใจผิดว่าเราเป็นพยาบาลจริงๆขึ้นมาทำยังไง
เหมือนไหมคะ
มันก็เหมือนอยู่ วีวิ
อะไรนก
อันนี้หมอ
หมอเหรอหมอนก
หมอนก
อ๋อ
แล้วชุดโรงพยาบาลไปไหนทำไมไม่เอามาใส่ เบะ
อีพอดมโนไฟ
ปีวี่ แล้วชุดพวกเนี้ยทั้งหมดเนี่ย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  อะไรอะไรเนี่ยชุดภูไทยอะไรพวกเนี้ยใครเป็นคนเอามาเนี่ยโดยเฉพาะชุดเนี้ย
อ่า
ใครเป็นคนเอามา
อีนี่เอามา
อีนี่
นี่
เอามาแม็ก เอามาแขนออกมา
ออนแอน
ฮะ
ออนแอนออนแอน ฟังหมอนะครับ ออนแอนปกติออนแอนพาเพื่อนเล่นซ่อนแอบไม่ใช่หรอครับ แล้วทำไมวันนี้มามาพาเพื่อนๆเล่นจอมขมังเวทอะไรไม่รู้อะ เอาเอาโอเคโอเคครับทุกคนทุกคนครับทุกคน
ครับ
ยาที่หมอเอาไปให้เม็ดสีชมพูจำได้ใช่ไหมครับ
ครับ
ค่ะ
จำได้
โอเค กินยาเม็ดนี้
ฮะ
นะครับ กินยาเม็ดนี้
หนูหนู
แล้วก็ไปพักผ่อนกันนะครับ
หนูเอาไปใส่ชักโครกแล้วค่ะ
ครับ ไปใส่ทำไม
เอาไปใส่ชักโครกค่ะเข้าใจว่ามันเป็นลูกเหม็น
โอ้ย อีห่ามึงไง
มีอาวุธด้วย
มันไม่ใช่อาวุธค่ะ
เธอเอาอาวุธมาทำไม
มันไม่ใช่อาวุธ
อันนี้คืออะไร
อันนี้คือ อ่า
สะดุ้งเอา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 สะดุ้ง
อ่ะถ้ามึงตอบไม่ได้กูฟันคอมึงจริงนะอ่ะอะไร
อามีด
อามีด
อย่าเอามาเล่นแบบนี้มันอันตราย เนี่ย แพรวา แพรวากินยาแล้วไม่ใช่เหรอลูกเมื่อเช้าหกโมงเช้าอะ ทำไมถึงต้องมาเล่นกับเพื่อนล่ะลูก
ก็ ลูก
ตอนนี้ระเบียบ
คือเพื่อนเหงา
ตอนนี้ระเบียบว่างงาน
ฮะ
ตอนนี้ระเบียบว่างงาน
ระเบียบว่างงาน
ไม่ใช่แพรวากาฬสินธุ์
แพรวาอะไร
คนละคนแพรวาเฉยๆค่ะ
เหรอ
ค่ะ ก็หนูก็กินยาค่ะกินเพราะหมอเนี่ยค่ะ
แต่งเสมือนเลยนะคุณหมอ
เหมือนเหมือน เหมือนเหมือน
อ๋อ คนไข้ครับคนไข้
ค่ะ
คนไข้ต่อไปเนี้ยชุดแบบเนี้ยใส่แล้วมันจะร้อนมันจะร้อนมันจะทำให้เราเจ็บแขนเจ็บตัวมากๆเลยต่อไปไม่ต้องใส่นะครับ เอาให้คืนให้คุณหมอนะครับเข้าใจไหมครับ เอาเอาคืนให้คุณหมอนะครับ
โอเคค่ะ
อ่าแล้วก็โดยเฉพาะหูดขาวๆเนี่ยที่ติดตามหน้าผากตามหน้า
ตายแล้ว ว้ายขี้ไข่ขางเต็มหน้าเลย
มันคือไข่มุกค่ะพอดีหนูขึ้นมาจาก
มันคือหูด เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ย นี่ จูเลีย โอ้ยผู้ซอยหมอไปซ้าย
เราเราเราค่ะผู้ช่วยหมอ
ครับครับเอาอย่างนี้ครับทุกคนวันนี้ทุกคนจะโดนอ่า ให้นอนในห้องเดียวกันนะครับ เข้าใจใช่ไหมครับ
นอนห้องเดียวกัน
อ้าว ทำไมวันนี้ดูเป็นแต่งตัวแบบนี้ล่ะครับ
อยากใส่ครับ
ถ้าเล่นไม่เป็นเดี๋ยวย้ายให้ไปอยู่กับหัวหน้ามาร์กเลยนะ วันนี้ทำไมถึงใส่ชุดแบบนี้มาเนี่ย อะไร
แล้วเอาคนผู้ดีมาแต่งผู้ให้มันกับ
แล้วอันนี้อะไร อะไรแม่หญิง อะไร
หัวหนูค่ะ
หัวอีนางนี้
นึกว่ามาตานแก่เอาไปทิ้งให้หมดทุกอย่างที่ใส่ตรงนี้ถอนเอาไปทิ้งให้หมดเข้าใจไหม
เข้าใจค่ะ
เดี๋ยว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  เราสองคนเนี่ย มันมีอาการไบโพล่านะลูก เข้าใจไหม เวลาเพื่อนคุยด้วยอ่ะ
เธอเป็นฉันหรือฉันเป็นเธอนี่ เป็นไผ่สาวคือหนาคือคือฉันฉันเด้นี่ เธอฉันเธอฉันเนาะอ่ะเธออย่ามาเป็นฉันนะอ่ะ
เขาจะมักมีเรื่องทะเลาะกันบ่อย
โอเคครับ คนไข้ทุกคนครับ
ค่ะ
คนไข้ทุกคนครับ
ค่ะ
สงปากเซ
คุณหมอทุกคนคะ
สงปากเซ ออกมาข้างนอกสิลูก
ครับ
หมอบอกว่าสร้อยอ่ะให้ถอดไว้เข้าใจไหม เออ เราก็เหมือนกันออดแอน
น้องอัดน้องอัดน้อง
เล่นคือกมู พาวแพลว
ๆแพรวพา
แพลวเออ เลิกนะลูก เลิกเล่นอะไรแบบนี้ ต่อไปคุณหมอไม่ให้เล่นแล้ว ถ้าเจอแบบนี้ต่อไปนะครับ คุณหมอจะจับมัดมือมัดเท้าไว้ในห้องไม่ให้ออกไปไหน
ไม่มัดไม่มัด
โดยเฉพาะคุณ คนอื่นเขาแค่ใส่ชุด แต่คุณแต่งหน้าหยือ หลอกคืนไม่เข้าหน้ามาเลย
เขาสวยค่ะ
สวยค่ะ
ฮะ
สวยค่ะ
เขาสวยค่ะ
ใช่ไหมมอส
นั่นแหละ นี่แหละ สวยสำคัญเห็นไหม
คนหมอคะ
ครับ
ใครแต่งหน้าให้คะ
ใครแต่งหน้าให้คุณครับ
บักนกลูกวีรพงษ์วงศิษย์
แล้วใครหาชุดให้คุณ
บักกำนันแพรลูกพญาวีวงศิษย์
ค่ะ
มึงหาให้